กระดาษไฟนะผม
ได้ได้แล้วเราจะไม่กันนะ
แต่เรา
ยา
เอา
พี่โดนแล้ว
อุ้ยเรียบร้อย พูดไปอย่างวะ
ต้นไม้เล็ก
เรียบร้อย
โอ้
แน่
ใครเอ่ยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวใครเขาตีคู่มาเนี่ย
ใครเนี่ยโรงพยาบาลเดี่ยวข้างบนเนี่ย
แน่
เราคุยกันได้
ผมคาถาไฟนะบอกไว้ก่อน
คาถาเชิญ
คาถาไฟนะบอกไว้ก่อน
ผมคาถา
ไอ้รอดรอด
เฮ้ยรอดได้ไงอ่ะโอ้โห
โดนแค่หมิ่นเดียว เอ้าไอ้ริวเหรอ
ใช่
ไฟ
เยี่ยม
ฮะไฟก็เอาพี่ไม่ลงใช่ไหม
ผมคาถาไฟจบละ
ชิบหายแล้ว
ผมใช้ เอ็ม สิบหก ได้ปะนัดเดียวเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ คลิกนะคลิกนะคลิกเลยนะ
ออกไม่ได้เว้ย ซี โฟร์ ได้ไหม
ได้มันเป็นระเบิด
ได้มันเป็นระเบิด
ขับรถแต่ ซี โฟร์
คุณจะเอาไปปาใครคุณอังกอร์
นั่นแน่
ปาเจคุณจะปาเจลาเหรอ
จาริยาหนตี
ห้ามห้ามขับรถใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ขับรถไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ไหนกันนะอุ้ยอันแน่ใครอะหมวกแตกอ่ะเหรอหมวกหลุดป่ะฮัลโหล
ไม่โดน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 
ชัดเจนโจอี้เหรอไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้แค่ท้าทายไม่เอาไม่เอา
มาเราคืน
เอ้ยอันแน่โจอี้ขอโทษ
พี่โดเรามาร่วมมือกันดีกว่า
เออได้ได้แล้วเราจะไม่ยิงกันนะ
โอเค
โอเค
แต่เรายิงปืน
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
โอ้หังนายจีก็เข้ามา
โอ้หัง
อะไรอยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
มันคือ sniper ไงพี่เราต้องแบบซุ่มยิง
อ๋อซุ่มยิง
ทำไมโซนกลางๆถึงนัวเนี่ย
ดิจิตอล
เออ
เออสองคน
มีคนควนข้างมีคนควนข้างอ่ะ
จำนัดเดียวสองเลยเออ
ยา
เอ้า
เอ้าเอ้าพี่โก๊ต
นัดสุดท้ายพอดี
พี่โก๊ตเกิดอะไรขึ้น
พี่โก๊ตตายหมด
อันเน่เห็นละ
เฮ้ยใครอยู่หลังกล่อง
แม้แต่ไหนละเดี่ยวหู
พี่มิงพี่มองผมหน่อยผมขับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีรถถังดอก
เออขอโทษขอโทษปืนอะไรวะน่ะทำไมมันแรงจัง
พี่เช็คเออ
โอ้โหตัวตายฝากระเบิดไว้อุ้ยอันนี้เยอะจังวะ
ถ้าผมเข้าบ้านผมก็รอดเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ยังอุตส่าห์ยิงตามหลังมึง
อุ้ย
เอ้ย
ของกูแหก
อย่าพึ่ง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 ขอร้องล่ะขอร้องล่ะขอร้องเอ้ยบาดเสียวโอ้ย
ค้างอยู่คนเดียว
โอ้ย
เสียว
มันเสียว
ต้าวกออกเนี่ยดูเส้นกูต้าดูเส้นกูนี่เนี่ยเนี่ย
เส้นไหนวะ
ออกเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยวงมันบีบเฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยใครบินอ่ะเมื่อกี้ใครบิน
ไม่น่าลงข้างบนเลยสุดจัดคือ
เอาจับยิงบอสยิงบอส
บอสบอส
อย่า
เอาแต่ scope แปดมาไงไม่ได้เก็บ scope ใกล้มาเลย
พี่ก็
ไม่ต้องใส่พี่ถอดเลย
มองไม่เห็น
ดูนี่เห็นจะลูกตาเลยเมื่อกี้นะ
เอแต่ย่าเมื่อกี้
โคตรสุนเลยปะ
เฮ้ยจะบอกนะพี่พี่โดรอดอ่ะ
รอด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 ได้ไงไม่รู้
ผมไปเชียร์
ในบ้านในบ้านในบ้านต้าในบ้าน
อ่ะฮะอย่าบอกพี่อย่า
มึงอย่าไปเอาอี้ อี้อยู่ทางอะไรวะ อะไรนะแมนชั่น
อี้เหรอ
อย่าบอกตำแหน่งดิ เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดเลย
อี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้า
อี้บินไปแล้ว
พี่โดพี่โดต้า
อ่าใครเขาวางแผนกับกูเนี่ยไม่ได้ฟังเลยเสียว เอ้ย
รถขับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ my god
เขาเรียกว่าฝีมือล้วนๆอันเนี้ย
อี้โดนละ
อุ้ยเรียบร้อย
ใครวะ
อี้โดนละ อี้โดนละ
กูตาย
ดูเสียงดิ กูตาย
ได้แล้วนะได้แล้วนะคลิปเสียงอ่ะ
โดนโดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอานอนปั๊มยาแล้ว
เอ้าเจ้าอี้
ใช้เน็ตหน่อยดิเน็ตหน่อย ใช้เน็ตหน่อยต้าออปชั่น
อุ้ยอุ้ย
ตายตาย
โอ้ย
ว้า
ขยันยิงเนาะอุ้ยใครวะน่ะ
ใครมาอุ้ยอย่า อย่าอุ้ยอย่าอุ้ย
ได้ยินอุ้ยไม่ได้ตอนนี้
คนอยู่ในบ้านได้อยู่ยาวเลยวะ
เห็นกูเนี่ย
เหลือใครเหลือพี่จ๊อบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกพี่จ๊อบตายแล้ว
หรอ
จอบดวง
ใครอยู่ในบ้าน ริวริวริวเหรอ
ใครใครอยู่ในบ้านอะ
ตายคนแรกเลยอ่ะผมบอกแค่นั้น
เฮ้ยไม่ไม่ไม่มีการบอกด้วย
ไม่ไม่
อันแน่สแปม
ไม่บอก
สแปม เออเออเดี๋ยว
ไม่ยิงนะไม่ยิงนะ
ต่อต่อเราร่วม
พี่อย่ายิงผมนะพี่อย่ายิงผมนะ
อ่าถ้าต่อพูดอย่างนี้พี่ก็จัดให้ก็คือต่อเห็นตัวในบ้านไหม
เรียบร้อย
กำลังมองตัวในบ้านอยู่พี่แป๊บนึง
โอเคโอเคเราเราเราร่วมมือก่อนเอาตัวบ้านมันมัน
ได้
มันได้เปรียบมันได้เปรียบมันได้เปรียบ
ได้ เชื่อใจได้ไหม
บ้านอู
เชื่อใจได้เชื่อใจได้
โอเค
โอเค smoke smoke มาเลย smoke มาเลย
พันธมิตรชั่วคราว
smoke เลยพี่พี่จริงพี่พี่เห็นเห็นต่อแล้วพี่ยิงหัวได้พี่ยิงแล้วเนี่ยอืมแต่ว่าพี่ก็ปล่อยก่อน
เชื่อใจได้
แต่พี่เล็งอยู่นะ
แต่ตอนนี้ในบ้านอยู่ไหนมาข้างในดิ
ยังไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
มาร์คหนึ่ง
ใครอยู่ในบ้านวะ
พี่ต่อก็ไม่เห็นพี่โดก็ไม่เห็น
ว่ะ
ใช่
เขาเงียบว่ะ
แต่เขา
จ๊อบหรือเปล่า
เขาเก็บทรง
จะไปแล้ว
พี่
ไปหวัน
จอบไปแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่แต่พี่จ๊อบไปไหนเนี่ยทำไมชั้นไหนพี่ชั้นไหน
หลังหนึ่งชั้นสองตึกแดงตึกแดงชั้นสอง
โอเคโอเค
ตึกอ่าตึกแดงชั้นสอง
ได้เลยได้เลย
แท็กทีม
เอาดิเอาดิปลอดโอ้เชียไม่ปลอดภัยว่ะ
มันจะพลิกชั่วคราวเฉย
เขาเรียกเปิร์เปิร์ดิสคอร์ด
หนาว
เอ้ยพี่อันเนี้ยอย่าอย่านะกูเห็นมึงนะ
เออผมไม่ยิงผมไม่ยิงโอเค
เออเออเออโอเคมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวชั้นสองไม่รู้ย้ายยัง
มันหาตัวข้างล่างเองเอง
ชั้นสามแล้วชั้นสามชั้นสาม
โอ้โหเฮียคนเกลียดเลย
พูดไปอย่างวะ
สเปรย์ใส่พี่หน่อยเร็ว
มุมจริงนะต่อเห็นพี่โดพี่โดเห็นต่อ
แล้วข้างล่างเราไป
ใช่
ยิงบ้านสวน
ข้างล่างเราเลย
ตรงนี้แบบ
นี่ซ้าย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 
ต่อต่อยา
เปลี่ยนละ
นี่พี่เองนี่พี่เองนี่พี่เองเราอันตรายโอเคไหมเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งยิงกูโดนมันยิงกูโดน
ต้นไม้เล็ก
ต่อต่อชาร์จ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 ไอ้เหี้ย
เอาชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวตัวตึง
ตลกว่ะ
โอ้ยซีโฟ
เปะลงเลย
ลงแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าพูดดิเราเราตาย
หยุดหยุดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เรียบร้อย
โอ้
ตอนแรกถ้าไม่ได้พี่อ่ะต่อก็ไม่มาอยู่ในจุดนี้หรอกเว้ย